ขบวนแรก ขบวนนักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้า
ค่ะนำโดยผู้ถือป้ายนะคะ เด็กชายอนภัสบัวบาน เด็กหญิงนวพรพิชัย และดัมเมเยอร์นะคะ เด็กชายอัครวิทย์หัดหมื่นคำ
โรงเรียนอนุบาลบ้านเข้านะคะ นำโดยท่านผอ.สมหมายแน่นอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้า
ตามด้วยขบวนดุริยางค์แล้วก็ธงประเพณีนะคะธงกีฬาประเพณีนะคะ โรงเรียนอนุบาลบ้านเข้าและโรงเรียนบ้านโนนแดงค่ะ ตามด้วยขบวนธงนะคะ แล้วก็ผู้ที่ถือธงโรงเรียนนะคะ เด็กชายธนโชติแก้วบุภา
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่นะคะ สอนโดยคุณครูพนารัตน์จินดาดวง ตามด้วยขบวนนักกีฬา อนุบาล โรงเรียนอนุบาลบ้านเข้า
โดยมีรายชื่อนะคะดัมเมเยอร์นะคะ เด็กหญิงณัฐพรพินโย เด็กหญิงเปรมสุดาเคชัยภูมิ เด็กหญิงกัญญรัตน์วรกุลจิรพัฒน์เด็กหญิงจารุวานมุ่งสมัครนะคะ น่ารักมากนะคะ เด็กหญิงกชกรประเสริฐกุล เด็กหญิงเปรียววันโพคา เด็กหญิงณัฐฐาวรีเจ๊กนอก เด็กหญิงกันตะพรมงคล เด็กหญิงกุลิศราบริบูรณ์ เด็กหญิงปารามีสิริมงกฎนะคะ เด็กหญิงลลิตาต่อติด เด็กหญิงกันวราวรวงศ์ค่ะ
ตามด้วยขบวน นักเรียนชั้นป.1 นะคะ หนูอยากเป็น ทำการสอนโดยคุณครูวิไลวรรณเฉลียวชาติ
หนูอยากเป็นนี่คือหลากหลายอาชีพมากนะคะ น่ารักมากนะคะ
ค่ะ
เด็กๆนะคะ
ตามความใฝ่ฝันของเด็กๆค่ะไม่ว่าตำรวจทหารคุณหมอนะคะ
ตามด้วยขบวน ดัมเมเยอร์นะคะ เด็กหญิงชาดาจิตการ เด็กหญิงพรณพัฒน์จิตชัย เด็กหญิงพิมยาดาโยกัญญาค่ะ แล้วก็ทัพนักกีฬาของโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้านะคะ
โดยขบวนนักกีฬาโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้าฝึกสอนโดยคุณครูบัณฑิตแก้วเกิดนะคะ เป็นผู้ควบคุมทีม
ท้ายขบวนนะคะยังมีดัมเมเยอร์นะคะ เด็กชายคุณานนท์วงเกษตร เด็กชายสุภกรเจือนรำ เด็กหญิงนิรัชพรพิลาภค่ะ แล้วก็จะเป็นขบวนนักกีฬา ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้านะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมินะคะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านเข้าหมู่ 1 บ้านเข้าหมู่ 2 บ้านเข้า หมู่ 12 ค่ะ ขออภัย บ้านเข้าหมู่ 13 จำนวนนักเรียนปัจจุบัน 246 คนจำนวนบุคลากรในโรงเรียนนะคะ 19 คนค่ะ
และต่อไปค่ะขบวนกองทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านโนนแดงค่ะ นำโดยนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผอ.รุ่งอรุณโทชัยภูมิค่ะสีประจำโรงเรียนสีแดงขาวอัตลักษณ์โรงเรียนความรู้เยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมดำเนินชีวิตพอเพียงเอกลักษณ์โรงเรียนโรงเรียนดีสีตำบลคุณธรรมอัตลักษณ์มีวินัยรักความเป็นไทยและมีความพอเพียงค่ะ ผู้ถือป้ายกีฬาสัมพันธ์เด็กหญิงน้ำหนาวหนันจันทาและเด็กหญิงชุติมาแสนชัยค่ะ ตามด้วยขบวนดุริยางค์โรงเรียนบ้านโนนแดงดรัมเมเยอร์เด็กหญิงอาริสริยาพรผุดพอง ผู้ป้ายโรงเรียนบ้านโนนแดงเด็กหญิงทิพรดาศรีคุณราชและเด็กหญิงวริศลาแก้วสุน เด็กหญิงเอรินกัญจนาเด็กหญิงขวัญข้าวขันดาบเด็กชายณัฐกิจสิริชาติเด็กชายจักรวีลาสถาน ขบวนป้ายนักกีฬาเด็กชายนารักไฟชัยภูมิเด็กชายวายุตรงเมธี ป้ายนักกีฬาระดับประถมต้นเด็กหญิงสุพิศราหงมา เด็กหญิงลลิตาศิลาชัย เด็กหญิงพิภาพรดวงโพ เด็กหญิงชมัยพรแรงนนแดงเด็กหญิงปวริษาสุภมาศเด็กหญิงปรียดามาภักดีดรัมเมเยอร์ เด็กชายชุมพลทิพเน เด็กชายวัสพลประภาวงศ์เด็กหญิงปนัดดาภูครองทุ่งเด็กหญิงวรัญชยาวังวิงเด็กหญิงธิดารัตน์กล้ารบเด็กหญิงพุทธิการคุณปองเด็กหญิงอริสราจันเตียวเด็กหญิงสุดารัตน์อาสาจิตผู้ถือพานพุ่มเด็กหญิงทักษยาจอกเงินเด็กชายกันกวีกุลไทยสงฆ์พร้อมด้วยกองทัพนักกีฬาของโรงเรียนบ้านโนนแดง และขบวนสุดท้ายเป็นขบวนกองทัพนักกีฬาของระดับอนุบาลโรงเรียนบ้านโนนแดงตามนะคะนำด้วยผู้ถือป้ายและคณะดรัมเมเยอร์ของระดับอนุบาลค่ะ และสุดท้ายค่ะขบวนนักกีฬาระดับอนุบาลโรงเรียนบ้านโนนแดงค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอเชิญท่านนั่งพักนะคะสักครู่นะคะ ลำดับ ประเพณีพอสมควร
คิวต่อไปผู้ใดคิวต่อไปอ่ะ
ครับเพราะว่าอยู่ในช่วงโรคระบาดนะครับ
โรคระบาด
จริงๆแล้วโรงเรียนของเราเป็น2ตำบล3โรงเรียนนะครับ
ค่ะแต่คาดว่า
รายการที่3นะครับรายการที่4ครับ
วิ่งทางตรงนะคะ60 เมตรค่ะ
วิ่งทางตรง60 เมตรชายนะครับแล้วก็
วิ่งทางตรง
ป.1
ชายป.1 2ค่ะ
ป.1 ป.2 นะครับชายวิ่ง60 เมตรป.1 ป.2 หญิงนะครับรายการที่4ขอสูติบัตรให้กับผู้บันทึกที่สนามด้วยนะครับ
นะคะ
เอามาแล้วนะครับ โรงเรียนอนุบาลของเราช่วยบันทึกนะครับเพราะว่าโรงเรียนของเราก็เป็นถือว่าเป็นพี่น้องกันนะครับบุคลากรเท่ากันนะครับ
ค่ะ
อนุบาลสู้สู้อนุบาลสู้ตายอนุบาลไว้ลายสู้ตายอนุบาล
ผลการแข่งขัน เมตรรายการที่ 3 ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง 2นะคะทีมชายค่ะประเภทชายนะคะ
สู้สู้ซี่ซี่ปะตังกี้ปะตังก้า สู้สู้ซ่าซ่าปะตังก้าปะตังกี้
และรายการที่ 4นะคะ
คุณแล้ว
การแข่งขันวิ่งทางตรง60 เมตรป.1 2 หญิงค่ะขอให้นักกีฬานะคะไปเตรียมที่จุดปล่อยตัวนักกีฬาด้วยนะคะ
ตอนนี้โรงเรียนอนุบาลบ้านเข้านะครับนำโดย สู่ จุดปล่อยตัวนะครับนักกีฬาของโรงเรียนโนนแดงนะครับนำนักกีฬาไปสู่จุดปล่อยตัวด้วยนะครับรายการที่3ที่4ป.1 ป.2 ชายหญิงวิ่ง60 เมตรนะครับขอเชิญเลยนะครับ
ค่ะ
อาเชิญมือขึ้นไปตรงๆ
นักกีฬารายการที่หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นรายการ 5-6 ค่ะสำหรับวิ่งทางตรง 80 เมตรป .3 ป.4
เชิญมือขึ้นไปตรงๆและ และและโยกซ้ายโยกขวา
ชายและหญิงค่ะ
สายไหลละยืนไปข้างหน้า
ขอให้นะคะคณะครูเตรียม
สายไหลละพุ่นแล้วมือ
นักกีฬาให้พร้อมด้วยนะคะเพื่อเราจะได้เตรียมทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง
ต้องเอากล่องมานะแม่พี่ มันต้องเอากล่องมานะแม่
ฝ่ายเส้นชัยครับโนนแดงกับอนุบาลนุ่นพ่อองค์ประจำหน้าที่ตัวเองนะครับ
อนุบาลสู้ไหม
ตอนนี้นะคะนักกรีฑาทั้งสองโรงนะคะ
ไหนขอสู้สู้สามครั้งสู้สู้
วิ่งทางตรงป.1 2 ชายนะคะนักกรีฑาก็พร้อมที่จุดปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
สู้สู้ อนุบาลสู้ตาย อนุบาลไว้ลาย อนุบาลสู้สู้
รายการที่4ครับ
ค่ะ
ลูกที่1นนแดงลูกที่2อนุบาลลูกที่3นนแดงลูกที่4อนุบาลจุดไปตัวพร้อม มาแล้วรายการที่4เอาอนุบาลเลยอนุบาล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 ตั้งเร็วเร็วเร็วอนุบาล อนุบาลเร็ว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 
ข่าวดองดองอยู่นะ
ไปตัว
รับนักกีฬา
มันจะเป็น